ปกติแล้วไม้กอล์ฟที่เราใช้ออกรอบทั่วไปไม่ได้เป็นไม้ที่ออกแบบมาทำให้เราตีได้ไกลที่สุด
ตัวนี้เป็นแข้งครับ อันนี้เป็นไม้แข่งตีไกลเลย อันนี้ค่อนข้างเป็นยี่ห้อดังเลย ตัวนี้ loft 4
โอ้ loft เท่าพัตเตอร์เลยครับ
<laughs> แล้วก้านเป็นของฟูจิกุระนะครับ นี่เฟก
X
X X X
X X เอาละในวัดลูกนี้แหละ carry 312 หลา total 340 off line แค่ 12 หลาครับ
แต่รู้สึกว่าตอนที่เขามาคัดที่นี่นะครับ คนที่ได้ที่สุดท้ายเนี่ยยัง 350 กว่าเลย
ตีอย่างแท็บนี่ยังไม่ผ่านใช่ไหม ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับโปรแต๊ปที่ TPL เลียบทางด่วนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับวันนี้จะเอาใจคนอยากตีไกลคือเนื้อหาคำว่า speed จริงๆแล้วแท็บ
ครับ
มันไปได้หลายแง่มุมนะไม่ใช่คนตีไกลเราก็คุยกันเรื่อง speed ได้
ครับ
แต่วันนี้อยากเอาใจคนตีไกลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้โปรแต๊ปแสดงเพราะเดี๋ยวนี้ผมปืนแก๊ปและปืนใหญ่ <laughs> เขายืนอยู่นี่ ปกติแล้วไม้กอล์ฟที่เราใช้ออกรอบทั่วไป
ครับ
ไม่ได้เป็นไม้ที่ออกแบบมาทำให้เราตีได้ไกลที่สุด
ก็ใช่ครับ ก็ใช่
ถูกไหมเพราะส่วนมากแล้วเราต้องยอมรับความจริงว่าไกลที่สุดไม่ได้ตอบโจทย์ในการทำแต้มเสมอไป
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
มันต้องไกลที่สุดที่เราคุมได้
ไกลที่สุดต้องคุมได้ ก็คือ สั่งทิศทางได้ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
นะครับเพราะตีไกลแข่งตีไกลกับตีกอล์ฟทั่วไปมันไม่เหมือนกันอย่างเราตีกอล์ฟทั่วไปเนี่ย พื้นที่ปลอดภัยแน่นอนมันคือแฟร์เวย์ไม้ที่เราออกรอบมักจะเป็นไม้ที่ตีได้ค่อนข้างตรงถึงระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
อาจจะยอมเสียระยะไปบ้าง
ครับ
แต่ถ้าแข่งตีไกลเหมือนที่เขามาแข่ง qualify เอ้ยเขามา qualify ที่นี่ด้วยนี่ใช่ไหมที่กอล์ฟทาวน์
ใช่ครับ เขามา กอล์ฟทาวน์ใช่ครับสองครั้งละ ครั้งแรกที่กอล์ฟทาวน์ครั้งที่สองรู้สึกจะไปที่เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ครั้งที่สามจะกลับมาที่กอล์ฟทาวน์อีกทีหนึง
คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาแข่งตีไกลเนี่ยก็จะไปกันที่สนามกอล์ฟแล้วก็จะตีไปแล้วก็จะมีคนวิ่งออกมาจากข้างๆแล้วก็มาตรงลูกเราแล้วก็วอกลับมาว่า
อ่า
ระยะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนจริงๆไม่ได้ยิงเลเซอร์ด้วยนะเหมือนกับ
ครับ อ่า
เขาเรียกอะไรตีตารางเอาไว้บนพื้น
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเทปวิ่งวัดกันนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีเลเซอร์แต่ step ใหม่ล่าสุดความที่ไอ้เครื่องที่เราใช้กันที่ TPL ในการนำเสนอช่วง EQUIPMENT เนี่ย Foresight GC Quad มันค่อนข้างแม่นมาก
แม่นมากครับเดี๋ยวนี้โอ้โห ถ้าสังเกตในทั้ง PGA European LPGA นะใช้เครื่องเนี้ยตั้งซ้อมก่อนแข่งเลย
นั่นไงเพราะฉะนั้นก็เลยมีเอามาใช้ในการตัดสิน
หนึ่ง อ่ะ ใช่ครับ
การแข่งขันตีไกลด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ผมว่าที่รอบคัดเลือกทำไมเขาถึงใช้เครื่องนี้นะผมว่าค่อนข้าง make sense นะครับ หนึ่งคือถ้าสมมุติเราไปคัดเลือกด้านนอก บางทีความแฟร์ทั้งลมทั้งอะไรแบบลม
ใช่
บางทีอีกคนหนึ่งตีตามลม อีกคนหนึ่งเปลี่ยนคนมาแป๊บเดียวทวนลมเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมีความไม่แฟร์แต่พอรอบคัดเลือกอย่างเงี้ยตีใน indoor fair เท่ากันหมด เครื่องก็เครื่องเดียวกันลูกกอล์ฟก็เหมือนกัน การคำนวณของเครื่องค่อนข้างแม่นก็ ถือว่าแฟร์แฟร์มากๆเลยนะผมว่า
มีความยุติธรรมว่าทุกคนที่ผ่านระบบคัดเลือกก็จะ ผ่านระบบการคำนวณเหมือนกัน
ใช่
โอเคทีนี้เรามีไม้ตั้งอยู่3อันอันนี้ไม้ปกติของเขาแล้วก็อีก2อันเนี่ยทำมาเพื่อแข่งตีไกล
ครับ ใช่ครับ
ถ้าจะใช้ตีไกลจะเป็นไม้นี้
ใช่ครับเดี๋ยวอธิบายก่อนก็ได้ ตัวนี้นะครับจะเป็น driver ของ Titleist นะครับ TSR 3 ตัวเนี้ยใส่ก้านยาว 45 ครึ่ง
45 ครึ่งกติกาให้ถึง46
45 46 อันนี้ถ้าแข่งปกตินะครับแต่ก่อน
ปกติ
48 ปีนี้ลดเหลือ 46 ละ ลดเหลือ 46 แต่ถ้าแข่ง long drive
เดี๋ยวนะ TSR 3 ก้าน 45 ครึ่ง loft เท่าไหร่
loft 9 ครับ
loft 9 โอเค
ครับ
แล้วอันนี้ต่างกันยังไง
ตัวนี้เป็นแข้งครับอันนี้เป็นไม้แข่งตีไกลเลยอันนี้ค่อนข้างเป็นยี่ห้อดังเลย ตัวเนี้ย อันนี้ตัวแรกที่พี่เจหยิบมาครับตัวนี้ loft 4
โอ้ loft เท่าพัตเตอร์เลยครับ
<laughs> loft 4 นะครับ
<laughs> loft 4 คือเท่าพัตเตอร์เป๊ะ
แล้วก้านเป็นของฟูจิกุระนะครับนี่ เฟก
X
X X
X X
X 3X เลย แข็งมากแล้วก็ยาวอยู่ที่ 47.75 แล้วกัน7ส่วน 8
47.5 โอเคเขาให้ถึง48
ใช่ถึง 48 อันนี้ทำ เหลื่อมไว้นิดนึงกลัวแบบเดี๋ยวไปวัดตอนแข่งแล้วเกินตัวนี้ก็เท่ากันครับความยาวเท่ากัน
ครับฟูจิกุระต่างกันยังไงทำไมเขียวกับน้ำเงิน
ตัวนี้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งครับซีรีส์หนึ่ง ตัวนี้เฟกเหลือแค่ 2x
นั้น 3x นี่ 2x โอเค
อันละตัวนี้ loft 5
หัวยี่ห้อเดียวกัน
หัวยี่ห้อเดียวกัน
แคร้งเหมือนกันนะแต่
ครับ
loft ขึ้นมันด้วยหนึ่ง
ใช่ครับ โอเค
โอเคเดี๋ยวดูค่า
ก็ เดี๋ยวดูเบส
ต่างๆแล้วกัน
ตัวนี้ก่อนละกันนะครับ อันนี้ใช้ทีความสูงปกติก่อนนะครับ
ครับอันนี้ตีเหมือนวงออกรอบอ่ะ
วงออกรอบเลยนะครับ
สังเกตความตรง เห็นไหมค่อนข้างเกาะเส้นดิ้นซ้ายขวาน้อยมากสุดท้ายแล้ว carry 293รวมวิ่งแล้ว317ถ้าดูความตรงไหน A บวกลบออฟไลน์
ออฟไลน์
2.4 ใช่ไหมครับ
2 จุด
2.4 หลาไปทางซ้าย
ครับ
ก็คือถ้าเล็งกลางแฟร์เวย์เบี้ยวกลางแฟร์เวย์ไปแค่ไม่ถึง3หลา
ก็ ใช่ครับก็คือกลางนี่
เหมาะมากสำหรับเป็นไม้ที่ออกรอบเพราะว่าตีแล้วอยู่กลางแฟร์เวย์ตามที่ต้องการทีนี้ถ้า บังคับให้คุณตี แข่งตีไกล
แข่งตีไกลใช่ไหมครับ
ความรู้สึกเราคือจาก 45.5 ตัวนี้นี่ x เดียววะ
ตัวนี้ x เดียวครับ x เดียวเลย
45.5 x เดียวมาเป็น 2x ก่อนไหม
ลอง 2x ก่อนนะครับ
มาเป็น 47.75 2x
ทีเนี้ยพอเวลา เขาจะแข่งตีไกลอะครับ อันดับแรกเลย คือ ถ้าเราอยากตีได้ไกลขึ้นนะครับโดยที่ ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง speed เลยนะครับมันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งเนี่ย ที่เราอยากเห็นก็คือเรื่องของค่า spin loft หน้า spin loft ของผมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะจะอยู่ประมาณสัก 14-15 ตัวเนี้ยถ้ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับอยากเห็นเหลือสัก 10 หรือต่ำกว่า 10 เลย นะครับทีเนี้ย หลักเกณฑ์ก็คืออาจจะต้องใช้ทีสูงมากขึ้น
เพื่อให้ตีเสยขึ้น
ให้ตีเสยขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ loft มันน้อยละ
เดี๋ยวนะ ไอ้นี่เจาะ loft เท่าไหร่
loft 9ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ loft 9อันนั้น loft 5ตีเหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ยมันหายไปแล้ว4องศา
loft 5 ถูกต้อง
ถูกไหม
ใช่ครับ
เอาแบบเข้าใจง่ายๆเฉพาะไม้อย่างเดียวมันหายไปแล้ว 4ของเดิมยูบอกว่าตัวยูประมาณ
ครับ
14 15ถ้าเปลี่ยนแค่ไม้อย่างเดียวมันก็จะมาเหลือ10ตามที่ต้องการแล้ว
ครับ เดี๋ยวต้องลอง
แต่ถ้า มันมีว่าโอเคความยาวของก้านมันอาจจะทำให้ดีดตัวองศาเพิ่มอีกหน่อย
อาจจะได้เรื่อง club speed ด้วย
Carry 315 หลา นะครับก็ carry ไกลกว่าช็อตปกติที่ตีเมื่อกี้ของเดิม
ครับ
293 นะครับก็เพิ่มมารวมแล้วก็ประมาณ let's say ว่า 20 หลา
ครับ
นะครับ20 หลาเข้าใจง่ายๆทีนี้
ทีเนี้ย
loft
loft เข้าเหลือ
17.8 ทีนี้
ครับ
17.8 ตั้งลบด้วย
9
9.5 โอ้โห
ก็ตีไป17ลบ9ก็ได้ครับ
17 ลบ 9 เหลือ 8
<laughs> เหลือ8
เหลือ 8 เมื่อกี้ที่บอกว่าต้องให้อะไรประมาณสัก 10 backspin 1,900 โอเคอยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อแม้อันหนึ่งที่เราคุยกับแฟนๆได้เลยถูกไหม
ครับ
คุณจะทำไม้ให้ตีไกลได้ขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ backspin คุณต้องอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า1,000
ไม่ต่ำกว่าพัน
ถ้าตีออกมาแล้วมันไม่ถึง1,000เนี่ย
ไม่งั้น
มันไกลไม่พอแน่
ใช่
มันตั้งชันเกินกว่าที่คุณจะตีไหว speed คุณไม่ถึง
ครับ
เอาละได้วัดลูกนี้ละ
อืม
โอเค carry 312 หลา total 340 offline แค่ 12 หลาครับอันนี้ได้วัดครับ
อันนี้ ได้วัดอยู่แต่รู้สึกว่าล่า
อันนี้ได้วัด เหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยฮะ <laughs> แต่รู้สึกว่าตอนที่เขามาคัดที่นี่นะครับคนที่ได้ที่สุดท้ายเนี่ยยัง350กว่าเลย
350 กว่าอยู่เลยโอเค
อืม
อ่ะ
แสดงว่าอันนี้ผมน่าจะ ไม่น่าผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหมตีอย่างแท็บนี่ยังไม่ผ่านใช่ไหมขนาดแข่งตีไกล
<laughs>
สิ่งที่เราจะได้คืออะไร <coughs> เราเข้าใจว่าแฟนๆรายการเราไม่ได้ไปแข่งตีไกลซะทุกคนไม่แน่อาจจะมีบางคนอยากแข่งตีไกลก็ได้ที่เห็นได้ชัดก็คืออันดับหนึ่ง ไม้ที่ทำมาเพื่อตีไกล ตียากกว่าไม้ปกติที่เราตีออกรอบ
ครับ
นะครับมักจะแข็งกว่ามักจะหลบตั้งกว่า โดนเมื่อดีดีมาก เช่นลูกนี้เป็นต้น
ครับ
แต่เมื่อไม่ดีนู่น75หลาไปทางขวานู่นข้ามไป2หลุม นะครับ
ใช่ครับ
ในขณะที่ถ้าเอาไม้ปกติที่เขาออกรอบให้ตีเนี่ยเขาตีไม่หลุดหลุมตัวเองแน่ๆ
ก็ ถ้าตีสัก10ลูกก็อาจจะอยู่แฟร์เวย์8ลูก7-8ลูก
นะ
ไม้นี้อาจจะ1หรือ 0 หรือเปล่า
อาจจะอยู่แค่ 1 หรือ 2แต่ว่าแข่งตีไกลเขาต้องการไกลที่สุดที่คุณทำได้ภายในจำนวนลูกที่จำกัดอาจจะ5ลูก6ลูก
<laughs> ครับ
ตีอยู่ในแฟร์เวย์ได้วัดเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าวัดกันที่ระยะก็เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราอยากจะตีไกลขึ้นคุณอาจจะไปดีไซน์ให้ไม้มันตีไกลขึ้นก็ได้แต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าคุณดีไซน์ให้ไม้มันมาเพื่อระยะเนี่ยความแม่นยำความง่ายของการตีก็จะลดน้อยลง
ครับ ใช่ครับ
แล้วมีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างไหมนอกเหนือจากไม้ไม้เราเข้าใจแล้วว่าหลอบมันต้องตั้งก้านมันต้องยาวไม่เกิน48ในแง่เทคนิคเมื่อคุณต้องการเบ่งอีกสักนิดคุณทำอะไรบ้าง
ก็หลักๆอะครับสิ่งสำคัญเลยนะผมว่าก็คือการเร่ง speed ให้ได้ เร่ง speed เนี่ยวิธีก็คืออาจจะต้องทำให้ backswing เร็วขึ้น กว้างขึ้นและเร็วขึ้น อันนี้จะช่วยเรื่องทำให้ไม้ลงเร็วได้ขึ้น
กว้างขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ลงมีไอ้แบบที่ เขาเรียกอะไรไม่จดที่ลูกแล้วสวิงไหมอันนั้นเป็น drill ปะ
อันนั้นเป็น drill ครับ
ไหนทำ drill ให้ดูทีนึงนะเผื่
ก็
อแฟนรายการเรามีสายโหดอยากไปฝึก
หลักๆอะครับก็ถ้าเราอยากเพิ่ม speed ใช่ไหมครับมันก็คือ โมเมนตัมที่แบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็จริงๆอะถ้ามีเครื่องวัด pressure มันจะมีแบบดูว่าขึ้นเท่าไหร่ force ลงอย่างนี้เท่าไหร่ด้วย ทีเนี้ยหลักการก็คือ มันเหมือน ขึ้นไปเนี่ยต้องโหลดขวาแล้วสูงขึ้น
โหลดขวาและสูงขึ้น
โหลดขวาแล้วสูงขึ้นแล้วต้องพยายามขึ้นให้เร็วที่สุด จะเป็น feel แบบถ้าลองทำนะครับจะทำอย่างนี้ไปก่อนยกเท้าไปเรื่อยๆอีกฝั่งหนึ่ง แล้วค่อย อย่างนี้เลย
คือไม่ได้หมุนขึ้น เหวี่ยงขึ้น
ใช่ครับ อุ๊บอย่างนี้ไปเลย
สวิงลมสักทีจะเจ็บไหม
อ่ะลองดู
เราใช้คำว่า บิดตัวขาดได้ไหม <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะ ถ้าร่างกายคุณไม่ดีจริง อย่า ริอาหารทำเพราะว่าคุณจะไปหาหมอออร์โธปิดิกเป็นลำดับต่อไป <laughs> ผมไม่แนะนำแต่ถ้าคุณว่าคิดว่าคุณแน่คุณคิดว่าคุณพร้อมคุณอยากลองคุณเด็กพออ่ะอายุคุณยังไม่ขึ้นเลข3อ่ะคุณอยากลองดูเชิญ
ครับ
นะครับได้ไม่ได้ไปฝึกเอาเพราะว่าไอ้พวกที่ทำได้ก็ฝึกกันมาทั้งนั้น
ใช่ครับโหฝึกกันเป็นปีครับเป็นปี
นะร่างกายเทคนิคและอุปกรณ์ทั้ง3อย่างถึงจะออกมา350และสูงกว่า
ใช่ครับ
โชคดีนะครับ